คุณรู้หรือไม่ว่านาฬิกาเรือนนี้ชั่วร้ายแค่ไหน ชายคนนี้ขโมยนาฬิกาคนอื่นมาใส่ เป็นผลทำให้เขาถูกผีสิงร่างและเกือบเอาชีวิตไม่รอด ถ้าคุณไม่อยากเป็นเหมือนเขาให้กดหัวใจกดไลค์ช่องนี้ มองดูร็อกกี้ที่อาการแย่ลงผมก็ได้เปิดตำราที่ลุงเหลียวให้ไว้ หวังว่าจะเจอหนทางช่วยเขาได้ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือผมเจอคาถาเข็มทิศดูดวิญญาณ มันเหมือนกับหน้าปัดนาฬิกาของร็อกกี้เลย เข็มทิศนี้ไม่ใช่สำหรับไว้ดูฮวงจุ้ย แต่มันเป็นฮวงจุ้ยที่ชั่วร้ายแบบหนึ่ง ไม่แปลกใจเลยที่สุนัขของเจ้าหน้าที่อ่างเก็บน้ำจะกลายเป็นปีศาจ มันต้องเกี่ยวข้องกับฮวงจุ้ยชั่วร้ายนี้แน่นอน ตามตำราบอกว่าเข็มทิศมีอีกความสามารถหนึ่ง นั่นคือมันสามารถดูดวิญญาณที่อยู่ใกล้เคียงได้ แต่เมื่อวิญญาณเข้าสู่เข็มทิศแล้ว เข็มทิศจะกลายเป็นสิ่งเลวร้ายที่สุด หลังจากนั้นผมก็ใช้ข้าวเหนียวและยันตั้งฮวงจุ้ยไว้ข้างเตียง ตอนนี้ผมทำได้แค่ลอง แต่ไม่รู้ว่าจะกำจัดวิญญาณออกจากตัวร็อกกี้ได้ไหม ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของเขา ผมกัดนิ้วแล้ววาดคาถาไล่ผีลงบนยัน จากนั้นผมก็ตบไปที่ร็อกกี้อย่างแรง ทันใดนั้นร็อกกี้ก็ลุกขึ้นแล้วคว้าข้อมือผม พร้อมถามว่าผมทำอะไร หน้าตาร็อกกี้ตอนนี้ดูไม่เจ็บปวดแล้ว ผมกำลังจะอธิบายให้เขาฟัง จู่ๆสุนัขสามขาก็ลุกขึ้นและเดินหลับตาออกจากห้องไปเหมือนไม่รู้สึกตัว ในตอนนี้ร็อกกี้ลุกขึ้นแล้วพูดว่า ไม่รู้จริงๆเหรอตอนนี้ข้าไม่ได้ถูกผีสิงร่างแล้ว แต่ข้ากำลังสิงร่างผีอยู่ อาจจะฟังดูเหลือเชื่อคนจะสิงร่างผีได้ยังไง จริงๆแล้วคืนนั้นข้าเห็นนาฬิกาเรือนนี้ที่บ้านของเจ้าหน้าที่ ก็รู้ทันทีว่ามันเป็นฮวงจุ้ยเสือขาว เหตุผลที่ข้าสวมมันบนข้อมือเพราะอยากลองของดูสักครั้ง อยากรู้ว่าสิงผีแล้วจะรู้สึกยังไง โจรที่ที่เก่งที่สุดเรียกว่าผีมหาโจร ข้าไม่อยากเป็นโจรที่อ่อนแอและไร้ชื่อเสียง ผมงงกับประโยคที่เขาพูดมาก แต่ทำไมอยู่ต่อหน้าผมเขาถึงแกล้งทำเป็นผีเข้า เป็นไปได้ไหมว่าเขาต้องการขโมยหนังสือของลุงเหลียว เมื่อฉุกคิดได้ผมจึงรีบวิ่งไปที่ชั้นหนังสือ แต่เมื่อวิ่งไปได้ไม่กี่ก้าวขาผมก็ถูกงูพันทั้งสองข้าง ปรากฏว่าร็อกกี้ต้องการเรียนวิธีขโมยโชคดีจากหนังสือ จากนั้นเขาจะรวมวิธีโจรเข้ากับฮวงจุ้ย เพื่อเขาจะได้เป็นมหาโจรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ดูร็อกกี้ที่ไร้ยางอายผมก็ตะโกนด่าเขาว่า นายทำแบบนี้กับลุงเหลียวได้ยังไง แต่ร็อกกี้ไม่ได้สนใจคำพูดของผมเลย เขากลับเปิดหนังสือฮวงจุ้ยต่อ ในขณะเดียวกันฝ่ามือของเขาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำและคัน เมื่อเห็นว่ามือกำลังจะไม่เขายังคงถูมืออย่างแรง ทันใดนั้นงูบนตัวผมก็ค่อยๆหายไปเช่นกัน ร็อกกี้กลายเป็นแบบนี้ต้องเกิดจากตำราฮวงจุ้ยแน่ แต่ผมก็เพิ่งอ่านหนังสือเล่มนี้ทำไมไม่เป็นอะไร ทันใดนั้นผมก็นึกถึงลุงเหลียวขึ้นมา หรือลุงเหลียวจะรู้อยู่แล้วว่าร็อกกี้ต้องการขโมยหนังสือ เขาเลยลงคาถาไว้ก่อนที่จะมอบให้ผม ดูร็อกกี้ดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด ผมหยิบมีดโกนมอบให้เขาเพื่อบรรเทาอาการคัน ผมปวดใจที่เห็นเขาเป็นแบบนี้ เราอยู่ด้วยกันมานานและผ่านอะไรมามากมาย ไม่คิดว่าที่เขาอยู่เคียงข้างผมเพราะคิดจะขโมยหนังสือ หลังจากร็อกกี้สงบสติอารมณ์เขาขอให้ผมพาไปหาลุงเหลียว เขายอมรับผิดแล้ว วันรุ่งขึ้นผมพาร็อกกี้มาที่เรือนจำในเมืองตงลิน จากคำพูดของผู้คุมตอนนี้ลุงเหลียวกลายเป็นคนดังในเรือนจำ คอยแก้ไขเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นในคุกที่ยาวนานกว่าสิบปี